<laughs> สำหรับคลิปนี้ เราจะมาพูดถึง ผีกะ ผีกะ เป็นผีทางภาคเหนือ ผีพวกนี้จะคล้ายปอบ จะเข้าสิงคน ชอบกินของสดของคาว แต่เดิมเริ่มนำเผยแพร่มาจากลิเก นักดนตรี จะเรียกว่าผีกะพระนาง ผีกะชนิดนี้จะตัวเล็ก มักมานั่งบนบ่าคนเลี้ยง เวลาขึ้นไปแสดงบนเวที ผีกะจะเลียหน้า ทำให้หน้าคนคนนั้นสวยงาม ยิ่งดึกก็ยิ่งงดงาม หากใครเลี้ยงไม่ดี เจ้าของจะกลายสภาพเป็นกึ่งคนกึ่งภูต ไปสิงสู่ชาวบ้าน กินตับไตไส้พุง ต้องหาหมอผีมาไล่ออก วิธีการเลี้ยงผีกะ จะต้องเป็นคนที่มีวิชาอาคม เล่นของ ผีกะจะถูกเลี้ยงไว้ในหม้อดิน มีผ้ายันสีขาวปิดหม้อไว้ แล้ววางไว้บนเพดานบ้าน วิธีการเลี้ยงจะให้ไข่ดิบวันละฟองชนิดของผีกะ หนึ่ง ผีกะพระนาง เป็นที่นิยมเลี้ยงกันกับลิเก นักดนตรี เพื่อเรียกคนดู ทำให้คนชื่นชอบคนคนนั้น ตอนกลางวันจะขี้เหร่แค่ไหน ผีกะสามารถทำให้สวยได้ในตอนกลางคืน สอง ผีกะดง ผีกะดง มีอยู่จริงในนิทานพื้นบ้าน อำเภอหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่ เป็นผีที่มีความดุร้าย ออกหากินเป็นฝูง น้ำลายของผีชนิดนี้ มีความเชื่อว่าสามารถรักษาอาการบาดเจ็บได้ สาม ผีกะอาคม การเรียนวิชาอาคมในสมัยก่อน ต้องมีการขึ้นครู ซึ่งก็มีคนที่ไม่ยอมขึ้นครู เลยโดนสาปแช่ง กลายเป็นผีกะ ผีกะชนิดนี้ จะสิงสู่ตัวผู้เรียน พอกลางคืน ก็จะออกไปหาอาหาร โดยแปลงร่างให้เหมือนกับเจ้าของร่างที่สิง ผีกะชนิดนี้ เป็นผีกะที่จัดการกับมันได้ยากมาก สี่ ผีกะตระกูล เป็นผีที่นิยมเลี้ยงทางภาคเหนือ เลี้ยงไว้เพื่อป้องกันที่นา ให้นาอุดมสมบูรณ์ แมลงก็จะไม่มารบกวน ไม่มีโรคระบาด แต่ถ้าเลี้ยงไม่ดี ก็จะออกสิงสู่ชาวบ้าน เมื่อโดนหมอผีไล่ มันก็มาจะประจานผู้เลี้ยงให้อับอาย ห้า ผีกะตายโหง ผีพวกนี้จะยึดติดกับทางโลก ยึดติดในกายว่าตนยังไม่ตาย ไปสิงสู่คนอื่นๆที่มีจิตใจอ่อนแอ ก็กลายเป็นผีกะไป หก นกเค้าผีกะ ผีชนิดนี้มีทูตเป็นนกเค้าแมว ถ้ากลางคืนมีนกเค้าแมวร้อง แสดงว่าผีกะมาที่หมู่บ้านนั้น ก็จบไปแล้วสำหรับคลิปนี้ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดี <laughs>